ตรกรเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะคะ ซึ่งทางกองทัพบกก็ได้จัดตั้งโครงการน้องฐานอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจขึ้นมา ให้กำลังพลจากหน่วยฐานต่างๆนะคะ ลงพื้นที่ไปรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากเกษตรกรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ อย่างเช่นที่จังหวัดนครพนมนะคะ ที่อำเภอปลาปากพันโทสอนนัทนวลมณี ผู้บังคับกองพันฐานราบที่สามกรมฐานราบที่สามมีความเป็นห่วงชาวเกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบค่ะได้สั่งการให้กำลังพลหน่วยขึ้นตรงรสามพันสามลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเกษตรกรที่เลี้ยงไก่ภายใต้โครงการกองทัพบกช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศที่ตอนนี้นะคะกำลังประสบปัญหาผลผลิตล้นตลาด กองทัพบกจึงช่วยแบ่งเบาปัญหาค่ะตามโครงการน้องฐานอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจ เนื่องจากปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรในช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตแต่ว่าจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ผลผลิตราคาตกต่ำและขาดทุนสำหรับการลงพื้นที่ซึ่งกำลังพลนะคะก็ได้เข้าไปรับซื้อไข่ค่ะจากนางล้อมวงแก้วอยู่ที่บ้านโคกกลางตำบลปลาปากอำเภอปลาปากเพื่อนำมาประกอบเลี้ยงให้แก่กำลังพลทหารกองประจำการได้รับประทานกันเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เกษตรกรค่ะ ซึ่งกองพันฐานราบที่สามกรมฐานราบที่สามค่ายพระยอดเมืองขวางยังคงเดินหน้าลงพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดนครพนมอย่างต่อเนื่อง ด้านเกษตรกรเลี้ยงไก่นะคะนางล้อมวงแก้วบ้านโคกกลางก็กล่าวขอบคุณกำลังทหารจากกองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่สามที่ได้เข้ามาช่วยเหลือซื้อไข่ไก่ในครั้งนี้ทำให้มีทุนในการดูแลครอบครัวและบางส่วนก็จะแบ่งไว้เป็นทุนสำรองในการเลี้ยงไก่ต่อไปด้วยค่ะ